ตอนนี้เราก็ปิดทองเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเจ้าคณะจังหวัดท่านจะมานะคะ ก็วุ่นวายนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าทางลูกศิษย์กำลังเตรียมงานกันนะคะ พระอาจารย์ก็เลยได้รับการขอร้องให้ช่วยจัดพิธีให้นะคะ ทั้งที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยนะคะ เราแต่แค่มาปิดทองเฉยๆ
อันนี้เอาไปวาง อันนี้ไปวาง
พระเกศนี่ยังไม่เสร็จนะคะ รอเจ้าคณะจังหวัดนะคะ มาปิดนะคะ เราก็เก็บงานนะคะ ปัดเศษทองแล้วก็ดูดทำความสะอาดผิวองค์พระนะคะ ตอนนี้
เดี๋ยวจะมานี่ก็ได้